ตอนนี้พอปล่อยเจ้าพวกนี้อยู่ในกรงปุ๊บ หลังเริ่มดีแล้วค่ะ จากจิกขนกันตอนนี้โอเคละ หลังเริ่มแห้งแล้ว เดี๋ยวรอขนออก ไม่กล้าเรียกเจ้าของมาดูเลย ไม่รู้เป็นอะไรรอบนี้ชอบจิกขนกัน รอบก่อนไม่เป็นนะคะ รอบนี้จิกขนดูสิ หลังถลอกปอกเปิกหมด ตอนนี้เริ่มดีแล้วค่ะ ขนอ่อนเริ่มกลับมาขึ้นละ เนี่ย จิกสายไป จิกเชือกไปก่อนนะ ร้ายจริงๆพวกนี้ ชุดเก่าไป ชุดใหม่มา นี่ยังไม่กล้าเรียกเจ้าของเขาค่ะ ผลงานแย่ไปหน่อยรอบนี้ ดูสิ จิกขนกันเกินไป ไม่เป็นไรเนาะ เดี๋ยวขนหนูก็ขึ้นแล้ว หนูก็ซนไม่แพ้รอบก่อนเลย ดูสิ เอาหัวออกมา ไม่ต้องเถียง ทำไม มีอะไรกัน ดูมัน ดูมัน นะ ไปกินน้ำเร็ว กินข้าวกินน้ำเร็ว ได้โตเร็วๆ ไม่ต้องทำเป็นตื่นเต้นหรอก ยังไงก็ไม่ให้ออกไปอีกแล้ว อยู่แต่ในนี้แหละ คัน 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 อากาศเย็นมาอีกแล้วค่ะ เตรียมไฟให้เขาเรียบร้อยค่ะ ตอนกลางคืน จะได้นอนหลับสบายเนาะ มา จบการรายงานเท่านี้ค่ะ ไว้พบกันใหม่